ทางมันขาด แสดงว่าตรงเนี้ยโดนเหมือนกับโดนพายุโดนอะไรอย่างเงี้ย โชว์ลงก่อน ลงแล้วเดินข้ามไปฝั่งนู้นรอป๊าป๊า
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
สวัสดีครับ Patipat Rider ครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับพี่เอก GT
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ไม่ได้เป็นเอกฮิมาลายันบูเก้ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นเอก GT นะฮะทริปที่ผ่านมานี่ ก็พวกเราไปกันที่
น่านครับน่านบ้านสาลี่
น่าน บ้านสาลี่เป็นฟาร์มสเตย์เนาะไม่มีไฟฟ้าก็ไปเจอที่ตรงนี้มาก็เลย ผมก็เลยใช้วิธีการแบบหลอกล่อนะเอาภาพสวยๆไปให้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็อยาก
โอ้ไม่ต้องหลอกครับผมกำลังเสี้ยนเลยกำลังอยากหาที่ลงเลย
กำลังเสียด ก่อนหน้านี้ไปทริปจันทบุรีอย่างที่ถ้าเห็นจากคลิปที่แล้วก็คือพี่เอกเรายังขี่ไม่เป็นเลยก็เลยส่งไปเรียนกับอาจารย์อาร์ตโมโตเอนจอยกลับมาอีกทีพอขี่เป็นทักษะดีขี่สนุกไง
โอ้สนุกมาก สนุกมากสนุกมากครับ
มาถึงก่อนวันไปเขาก็ตื่นเต้นเลยเอารถไปเช็คก่อนนี่นะครับมีคนตื่นเต้นนะฮะ รีบเอารถมา service ก่อนนะครับพรุ่งนี้พวกเราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดน่านพอถึงวันไปปุ๊บเราก็ไม่ได้ไปทางปกติเนาะ
ไปทางสายรองครับ
เสน่ห์ของถนนสายรองก็คือวิวที่แปลกหูแปลกตาไป
อ่า
ก็คือตามคอนเซปต์นะผมก็จะไม่วิ่ง
ไม่วิ่งเส้นหลัก
ก็ ไม่วิ่งเส้นหลักไม่วิ่งเส้นหลักรถเยอะก็วิ่งไปทางสิงห์บุรีนะถนนเส้นสาย32
รถเยอะสิบล้อเยอะ อ่า
สิงห์บุรีไปออกที่นครสวรรค์เลยเสร็จปุ๊บก็ไปโผล่ที่พิษณุโลกเลยใช่ไหมนครสวรรค์ไปโผล่พิษณุโลกออกจากพิษณุโลกแล้วก็ไปเข้าเส้น1246จนถึงสักอุตรดิตถ์ก็มีทางแยกเนอะตรงนั้นน่าจะเป็นเรียกอะไรนะหนองกวางหรือเปล่าแล้วก็เลี้ยวขวา เพื่อที่ไปทางวนอุทยานสักใหญ่
อ่า
ผ่านสักใหญ่ไปตรงไปเรื่อยๆจริงๆใช่ทางตรงไหมมันก็ไม่ใช่ทางตรง
มันก็ไม่ตรงทั้งนั้นนะ
<laughs> ไปตามทางแล้วกันพอเราเลี้ยวเข้าแยกขวาที่มันเป็นรูปตัววีปุ๊บเนี่ย ตรงนั้นอาจจะเป็นทางไปบ้านห้วยเหล่า บ้านห้วยเหล่าซึ่งเราเนี่ยกำลังจะไปบ้านสาลี่เราก็ search เลย map แล้วก็เอาทางหลักออกจาก map พอมันเลี้ยวเข้าไปปุ๊บเนี่ยโหเป็นทาง เรียกอะไรอ่ะเป็นกึ่งเอนดูโรแล้วเป็น
อ่า
กึ่งเอนดูโรแล้ว
เป็นทรายเป็นหิน
ฮิมาลายันสบายเลย
เราวิ่งชิวอะ
พอก่อนถึงบ้านสาลี่นะใช่ไหมเราก็ได้พบกับรางวัลของการเดินทาง
อ่า
ต้องเรียกว่ารางวัลของการเดินทางเพราะว่า
สวยมาก
ผมอะเอาตรงๆเลยนะรู้แค่จุดปลายทางว่าเป็นบ้านสาลี่แค่นั้นเองเราก็ไปถึงปุ๊บเราไปถึงที่หน้าวัดสาลี่ ตอนนี้ มาถึงบ้านสาลี่แล้วนะครับเราจะไปพักกันที่สาวลี้ฟาร์มสเตย์ซึ่ง เขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้300 เมตรแต่เดี๋ยวเรา
คือน้ำลายเอื้อกอะแล้วอะ
ดูน้ำลายเอื้อกแต่ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเลยแล้วก็นี่ก็เริ่มจะมืดแล้วเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวต้องไปหาแม่พี่เขาก่อนนะครับโอเค ไปกันดีกว่า โทรหาเจ้าของนะโทรหาเจ้าของฟาร์มสเตย์นะชื่อคุณยิ้ม คุณยิ้มเขาก็บอกเลยเนี่ยยิ้มอยู่กรุงเทพอ่ะ <laughs> ถ้างั้นพี่ขับไปที่บ้านพ่อเลยถ้าพี่อยู่ตรงวัดสาลี่นะขับตรงไปอีกหน่อยเดียวอ่ะสักไม่เกิน200 เมตรเดี๋ยวเจอเขาอยู่บ้านหลังแรกมีตู้กดน้ำอยู่ข้างหน้า
เขาอยู่บ้านหลังแรก อ่า
ไหนวะ ไหนว่าตู้กดน้ำหยอดเหรียญเอง <laughs> นี่ป่ะนี่ป่ะเออใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ถึงแล้ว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 เย้ รอดแล้วไปถึงก็เจอพ่อเขาพ่อชื่อพ่อเพิ่ม
เขาเพิ่ม
เขาก็เนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะเลยไปหน่อยนึงเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ตามคุณพ่อไปนะฮะแม่สวัสดีคร
ถัอดนี่ไง
บ
พ่อเพิ่มฮันเตอร์พ่อเพิ่มบอกระยะ800 เมตรของพ่อเพิ่มนี่ประมาณเกือบ2 โล
<laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปถึงปุ๊บพอเห็นบ้านแล้วก็รู้เลยว่านี่เรากำลัง back to the basic
อ่า
น่าเสียดายมาถึงมืดไปนิดนึง นี่คือ ทัศนียภาพ หน้าที่พักเลยนะฮะ
จะไม่สวยสักเท่าไหร่ถ้ามันพอมันเผาไฟกันอยู่
ตอนนี้ มาถึงแล้วนะครับ โอเค ยังดีนะมีไฟ
มีไฟ
โซลาร์เซลล์ ซึ่งน้ำนี่ก็จะเป็นน้ำที่เอามาจากภูเขา ไม่มีน้ำประปา
อ่าอ่าอ่า
พอหันไปเห็นครัวโอ้ยแม่เจ้าเตาถ่าน
โอ้ยจุดเป็นมัน
<laughs> แล้วกว่าจะทำกว่าจะได้กินเลย ตั้งหน้าตั้งตาจุดเตาถ่านเนี่ยนะฮะ <laughs> เพื่อที่จะต้มมาม่ากิน ลูกชิ้นปิ้ง
หนึ่งนี่
คนไฟแรง
ตีน่ะ
เป็น มานี่มากินมาม่าไกลถึงน่านนะฮะและต้มด้วยเตาถ่าน
มา โชว์ อุตส่าห์มาตั้งไกลเนี่ย
ใช่มาตั้งไกลเพื่อเรามานั่งกินมาม่าเป็ดพะโล้
ยัง แต่อยู่บ้านไม่มี
มา
เนี่ย
นะ
เนี่ย เรามาตั้งไกลเพื่อมานั่งกินมาม่าเป็ดพะโล้อ่ะ
มาม่าเป็ดพะโล้
เออถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
มาตั้งไกล
มากี่กิโล
600
670 โล
เพื่อ กินมาม่าเป็นพะโล้
กินมาม่าเป็ดพะโล้
แล้วก็ลูกชิ้นไหม้ด้วย
เออ
แล้วก็ลูกชิ้นปิ้งไหม้
แล้วก็ลูกชิ้นไม่ไหม้ ไว้ปิดกัน
แต่
โอ้โหหม้อ
คืนนั้นไม่มีอะไรนะ
ก็ไม่มีอะไร
นอนวันรุ่งขึ้น
ก็แค่แมลงเยอะ
เช้านี้เย็นชุ่มฉ่ำเลยฮะฝนตก ตรงนู้นคือ ที่เห็นนั่นคือเป็นถ้ำนะฮะ ถ้ำสาลี่ฮะเดี๋ยว คุณพ่อเขาบอกว่า จะพาไปเที่ยว ผมคิดว่ายังไม่เข้าไปวันนี้นะ เมื่อวานอุตส่าห์ ติดเตานะครับแต่ว่าพอเราเดินเข้าไปดูในบ้าน
ไปนะ
แป้งเจอ <laughs> เทอร์โบราเขาให้ <laughs> เดี๋ยวเช้านี้อาจจะดริปกาแฟแบบชาวบ้านชาวบ้านกินกันนะฮะ นี่
หมายถึงเตานี้
ไม่ใช่เตานี้
<laughs> เตานี้อ๋อ
<laughs> แล้วก็ ที่นี่เขาก็มีกาแฟนะฮะบดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะดริฟแบบบ้านๆกันเพราะว่ากาดริฟก็ไม่มีนะฮะดูนี่คือ เฮ้ย
กาดึก
กองกาแฟอยู่ไหนอะ
อะไรนะ
เดี๋ยวนะเจอแล้วผมเจอกองกาแฟแล้วครับนี่คือกองกาแฟ พาม แตม เอาละ สอง เฮ้ยตอนนี้ก็ได้แก้วหนึ่งละ แล้วก็ นี่เลย เฮ้ย
หนึ่งว่าต้องแก้วที่เป็นแก้วนู้นน่ะแก้วนู้นน่ะหนึ่งแก้วที่เป็นแก้วจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
อ่า
นี่ แลบแน่ ริมน้ำแบบไม่ต้องมีพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันรุ่งขึ้นเราก็แค่สำรวจแถวๆนั้นนะ
ใช่
สำรวจพื้นที่แถวนั้นนะ
อ่า
เดินก่อน
อ่าใช่เดินดูเดินเล่น
เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งแล้วก็เฮ้ยพากันขี่รถดีกว่าไปดูที่ว่าแถวๆนี้มันคืออะไรบ้างใกล้ตรงไหนบ้างเส้นทางเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามชาวบ้านก่อนใช่ไหมถามพ่อถามแม่ครับแล้วก็พ่อกับแม่เขาบอกว่าถ้าจะซื้อของซื้ออะไรให้ไปที่น้ำมวบ
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งน้ำมวบนี่ห่างจากบ้านสาลี่ประมาณ26 กิโล
อ่า
ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปตลาดที่น้ำมวบนะครับแล้วเดี๋ยวว่าจะเลยขึ้นไปเที่ยวบนขุนสถานต่อ โอเค ที่เนี่ยต้องมีค้างสายอยู่ มันต้องมีค้างสาย
น้ำมันแพงเอาทุกหยด
เอามันทุกหยดร้านข้าวที่ใกล้ที่สุดนะฮะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ต้องขี่จาก บ้านแม่สาลี่มาอีกประมาณ27 กิโลนะฮะผ่านโค้งล้วนๆเส้น1243อย่างที่ผมเคยบอกตอนมาที่ ภูแลลาวที่ไป
มันไม่เป็นสีน้ำ
บ้านเปียงซอนะ
มันคืออะไรโค้ก
ตอนนั้นนะฮะ
โค้ก
โห เป็นทางที่จะต้องใช้พลังจิตแต่ว่าพอขับไปเรื่อยๆชิน เส้นทางพอเราขับมาครั้งที่สองเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้นชินเส้นทางว่ะ ขับง่ายขึ้น แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองหน่อยเราจะไปที่เวียงสาเพื่อที่จะหาซื้อของเข้าไปที่ฟาร์มสเตย์กันที่พักกัน เห็นพอดีน้องเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนู้นนี่ เขาบอกว่าที่เวียงสามีทั้งโลตัสมีทั้งเซเว่นครบ ไอ้ตรงนี้เอกเรียกอะไรนะปากซอยบ้านเนี่ย
ปากซอยบ้าน57 โล
<laughs>
โอ้ผ่านสามหมู่บ้าน
กว่าจะถึงน้ำมวบ 26 กิโลกว่าจะถึงเวียงสาย บวกอีกไปประมาณ20กว่าโลก็รวมๆแล้ว50.57
มันดึง
โลใช่เราก็ไปที่เวียงสาไปซื้อของซื้ออะไรกันซื้อไก่ซื้อหมู
ซื้อโลตัส ใช่แล้วขากลับฝนตก
คือพอฝนมันตกอ่ะ ฝนมันตกร้อยแต่อารมณ์อยากกินปิ้งย่างไง
<laughs>
<laughs> ต้องไปอัดกันอยู่ในครัว <laughs> กินปิ้งย่างกันใช่ไหม
แล้วก็ตัดไอ้พวกเนี้ย
กินเห็ดมันโชว์นะ
หาที่ตัด
หอมไฟ ยอด
แล้วก็นอนพักผ่อนคืนนั้นคือไปอยู่ที่บ้านสาลี่เนี่ยอารมณ์เหมือนแบบเราไป
เหมือนเข้าค่ายครับ
เหมือนเข้าค่าย
เหมือนเข้าค่าย ทุกอย่างแมนนวลหมด
พอพักผ่อนเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นเราไปขุนสถาน
ใช่
ออกกี่โมงวะจำได้ปะ
ไม่เกิน9 โมงอ่ะ
เพิ่งจะได้เริ่มต้นออกเดินทางนะครับวันนี้ว่าจะพากันไปที่ อุทยานแห่งชาติขุนสถาน เราออก9 โมงเช้า ขี่ไปก็คือเราก็ไม่ได้ขี่ไปตามทางปกติ
อืม
ใช่เหมือนเดิมครับไปกับครู
แล้วไปเส้นรอง
<laughs> ไปเส้นรองมันก็พาลัดเลาะไปก็ไปโผล่ที่ขุนสถานเนาะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทางที่
คนใช้อ่ะ
ชาวบ้านเขาใช้กัน
เออ
ก็เราก็ขับไปจนถึงขุนสถานเสียดายนะ ปิด
เป็นฤดูเขาแต่ดีนะเพราะวันหน้าจะได้มาอีกแล้วแน่ใจว่ามันจะสวยแน่ๆเพราะเขาปิดเพื่อให้ธรรมชาติมันฟื้นฟูแต่ก็ไม่ได้เสียดายเลยเพราะวิวข้างบนก็ยังสวยมากอยู่ดีฮะ
มาจนถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติขุนสถาน แล้วก็ จอดรถเอาไว้ตรงนี้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะขึ้นได้รู้สึกว่าจะมาผิดจังหวะไปนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติขุนสถานปิดประจำปีเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติตอนนี้เวลา ขอดูหน่อย
บ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งนะฮะ ดู บรรยากาศและอากาศตอนบ่ายโมงครึ่งเวลานี้ ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ
ปิด
แต่ว่า
มันปิด
มันทำไมลูก
มันปิด มันเปิด31
แถวบ้านเราเรียก
แปก
คืองี้ผมขอเล่าอุทยาน
หนา
แห่งชาติขุนสถานเนี่ยคือผมมีประวัติกับมัน
อดีตอดีต
มีอดีตฝังใจกับอุทยานแห่งชาติขุนสถานอยู่เพราะว่าอุทยานแห่งชาติขุนสถานนี่ตรงทางลงเนี่ย ผมไป
ไถมาแล้ว
ไถมาเรียบร้อยแล้วเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นนะฮะแต่รอบนี้จะไปแก้มือที่โค้งเดิมเลยก็เลยจะไปชี้จุดเกิดเหตุว่าจุด
โอ้แต่โค้งมันแคบจริงผมเห็นแล้ว
เจอแล้วครับตรงนี้ โค้งนี้ แล้วก็มุมนี้เลยมาถึงจุดที่ผมเคยมาเกิดอุบัติเหตุ ที่น่านคราวก่อนนะฮะ เนี่ยนะฮะ ที่เป็นจุดที่รถสวนกันแล้วก็ถนนมันก็จะออกแคบๆหน่อย เนี่ยฮะพอดีคราวที่แล้ว รถ กระบะนะฮะกินเส้นเหลืองเข้ามา เสร็จปุ๊บผมติดเส้นเหลืองเข้ามาก็มาปะกันตรงกลางนี้เลยนะฮะประกันบอกประกาศ ประกันบอกว่า ประมาทร่วม นั่งรอกันอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงเนี้ย ครึ่งวันนะ พอเรากลับจาก ขุนสถาน
อ่า
เราไปไหนกันต่อวะ
เราเข้าเมืองมากินกาแฟ ร้านโรงคั่ว
คือต้องบอกงี้ว่าเวียงสาเนี่ยเป็นจังหวัดน่านที่เป็นอยู่ฝั่งใต้ฝั่งทางด้านใต้ของจังหวัดน่านนะก็จะติดอยู่กับจังหวัดอุตรดิตถ์
ใกล้กันอ่ะ อ่าด้านใต้
ซึ่งอุทยานแห่งชาติขุนสถานเนี่ยก็อยู่ตรง ใกล้ๆกับอุตรดิตถ์อยู่แล้ว
มันเหมือนมันสามจังหวัดนะแต่ว่ามีหน้าอุตรดิตถ์หรืออะไรอ่ะ
แปะ อยู่แถวๆนั้น
ค่อมกันอยู่
เสร็จปุ๊บขากลับเราก็เลยต้องขี่เข้าเวียงสาใหม่อีกทีหนึ่งไปเจอร้านกาแฟ
โรงคั่วกาแฟ
โรงคั่วกาแฟ
โหตกใจอ่ะ
เห็นโรงคั่วกาแฟนี่แบบ
เออมันใหญ่จริงเออมันโรงจริง
ขี่เลยไปนี่ถือต้องขี่ย้อนกลับ ขี่มาได้สักพักหนึ่งเมื่อกี้ก็มองเห็นตรงนี้นะฮะตรงนี้คือเราโรงคั่วกาแฟนอน่านนอจุดน่าน นี่นะครับที่นี่ ตกแต่งสไตล์ล้านนาเลย แล้วก็ เดี๋ยว กินกาแฟสักแก้วแล้วค่อย กลับไปที่พักดีกว่า หนูจะกินอะไรอะลูก
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
อ้าวปวดฉี่ซะงั้น ลองเดินหาดูลูกเจอแล้วมาบอกป้าด้วย
เอาเดี๋ยวเข้าไปก่อน
งั้นเข้าไปถามกัน โอ้โหในนี้นี่ก็จะเป็นโรงคั่วกาแฟนะฮะ นี่เครื่องคั่ว ตรงนี้เลย
สวย
โอ้โห
หอมไหม
กลิ่นหอมทะลุเข้ามา
ทะลุแมส
แหมถ้าหากว่าในภาพมันมีกลิ่น สามารถที่จะส่งกลิ่นไปได้ด้วยนี่ ที่นี่หอมฟุ้งไปหมดเลยนะฮะ อุ้ย ลืมถ่ายตอนเขามาเสิร์ฟ กินจนหมดแล้วกาแฟที่นี่อร่อยครับคั่วเข้มยังติดเปรี้ยวนิดๆหอมหอม พอออกจากร้านกาแฟเราก็เข้าทีนี้ผมต้องเล่าอย่างนี้อันนี้ผมขอเล่า
อ่า
ก็คือก่อนหน้านี้ที่เราไป จันทบุรีกันมาเนี่ยเอก ยังขี่รถแบบงองแงงงองแงงน้องแนงน้องแนงอยู่ท้ายขบวน
พอเข้าใจเบื้องต้น
ใช่ไหมทีนี้ขากลับจากเวียงสานี่เอกมันก็มาพูดกับผมบอก
หนึ่ง
เดี๋ยวขากลับเนี่ยตรงน้ำมวบเดี๋ยวกูขอนำ
อ่า
ก็ให้มันนำฮะโหมันก็เห็นได้ชัดว่าการที่เราขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่บิ๊กไบค์มีทักษะกับไม่มีทักษะนี่ต่างกันลิบลับเลยนะเพราะว่า
ความเข้าใจ
ก่อนหน้านี้ที่ไปจันทบุรีโค้งไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่อยู่หลังท้ายแล้วก็ตามไม่ทันเลยพอเวลาเจอโค้งแต่คราวนี้ขอนำเองนี่แล้วก็อย่างที่เห็นเลยฮะการเข้าโค้งหรือว่าการขับขี่ของคนที่เริ่มจากไม่มีทักษะจนพอเริ่มไปได้เรียนและเริ่มมีทักษะปุ๊บเนี่ย ขี่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยผมขี่ตามเหนื่อยนะ
สนุกกลายเป็นสนุกไปเลยฮะจากที่เมื่อก่อนเราไม่มีความเข้าใจอะเราคิดว่ามันอันตรายมันคือเรื่องของใจเรื่องของความบ้าไม่ใช่อะมันคือวิทยาศาสตร์พอไปเรียนยิ่งอ๋อทำความเข้าใจอ๋อขับขี่อย่างนี้มันปลอดภัยอย่างนี้
ขี่ นั่นแหละก็ <coughs> เห็นได้ชัดถึงการพัฒนาเนาะ แล้วก็เลย
สนุกสนุกครับ
ก็ถึงที่พักที่สาวลี้ฟาร์มสเตย์อย่างปลอดภัยกันทั้งคู่ แล้วก็
ฝนตกด้วย
โอ้ฝนตกใช่
มีกบภูเขาด้วย
เยอะแยะเต็มไปหมดที่จะเจอ
<chuckles> เกิดมาไม่เคยเห็นกบภูเขา
เหยียบว่าเหยียบแปด
<chuckles> เหยียบ <chuckles> เยอะด้วย